โรมันเครกเกียร์กับซาเมตเมื่อคืน ดูฟอร์มการต่อสู้เรียบร้อยแล้ว ซาเมตก็ถือว่าดีกรีไม่ธรรมดานะถ้าเกิดเขามีเข็มขัดพาดที่ตัวเขาเนี่ย น่าจะคู่ควรที่ ONE เนี่ยเอาไปชิง เพราะว่า ดูคนไทยเนี่ย พูดแง่ดีของโรมันเนี่ยเยอะนะ ก่อนหน้านี้ที่ผมไม่เคยดูโรมันต่อยเลย แต่ว่า จะมีคนที่แบบมาคอมเมนต์ตลอดว่า เฮ้ยทำโรมันหน่อยทำโรมันหน่อยพูดถึงโรมันหน่อยอะไรเงี้ยเป็นมวยที่ใช้หมัดดี แล้วพอดูคนที่อยู่ตรงมุมอ่ะ คนที่เป็นพี่เลี้ยงให้โรมันอ่ะ ชิงกิสอาราซอฟเว้ยและอีกคนหนึ่งหนักกว่านั้นอีก ผมไม่รู้เขาชื่ออะไรนะ แต่ว่าเขาคือคนที่แก้เกมให้อาราซอฟในแต่ละไฟต์ เขายืนอยู่ตรงมุมของ โรมันเว้ย เพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้ของโรมันคืออักเดเว งานหนักละ ส่วนอักเดเวนี่เพราะชอบปล่อยหมัดเป็นชุดๆนะ ปล่อยหมัดรัวๆ แต่พูดตามตรงว่าการปล่อยหมัดรัวๆแบบนั้น หากเป็นชิงกิสหรือวิธีแก้แบบเดียวกัน ยากมากที่จะเกิดประสิทธิภาพ การจะแก้สไตล์ของจิงกิสมันจะมีรูปแบบบางรูปแบบอยู่ ซึ่ง ต่อให้แก้ได้นะ มันจะต้องมีทักษะบางอย่าง ซึ่งผมไม่บอกใคร เพราะว่ากว่าจะฝึกได้อันนี้มาเนี่ย โอ้โหใช้เวลาเป็น10กว่าปีเลยอะเพราะฉะนั้นไม่บอกใครฟรีๆแน่นอนอยู่แล้ว จ่ายตังค์ก็ไม่บอกแต่นาเมดอักเดเวเนี่ย ถ้าต้องสู้กับสไตล์เดียวกับชิงกิสจริงๆนะ คือเราเห็นแล้วแหละว่าโรมันมีวิธีการออกหมัดที่คล้ายๆกับชิงกิสจริงๆ แต่ว่า ไม่ได้เหมือนซะทีเดียว ทักษะการเตะไม่ได้ถึงกับขนาดนั้นน่ะ แต่เขาก็จะไปได้ตรงมีความหนักหน่วง ผมว่าอักเดเวไม่สามารถ แก้สไตล์นี้ได้ สไตล์นี้จะแก้ได้ มีวิธีอยู่แต่ว่าไม่ใช่อักเดเวอักเดเวทำไม่ได้ผมว่านะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ ผู้ที่จะชนะ ก็คือโรมัน คือจริงๆผมรู้นะว่าหลายคนเนี่ยคิดอยู่แล้วว่า โรมันก็ต้องได้เปรียบ แต่เชื่อว่าที่เข้ามาดูส่วนใหญ่อยากได้ข้อมูลเพิ่ม แล้วก็อยากให้ confirm อีกเสียงหนึ่งใช่ไหมเพื่อจะได้ชัวร์ใช่ไหม